สำหรับ สาม คำที่จะให้กับเจ้า All New MT ศูนย์ สาม นะครับ ของผมเนี่ยตรงประเด็นเลยคือขี่มันมากครับ ความรู้สึกครั้งแรกที่เห็น เอ็ม ที ศูนย์ สาม รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Yamaha คือเห็นแล้วอยากจะขี่ เรื่องของดีไซน์ที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับเจ้า All New MT ศูนย์ สาม นะครับบอกเลยครับว่าผมมองว่ามันเป็นหน้าตาแบบ High Technology ไม่ว่าจะเป็นตัวของไฟ Full LED ที่บอกเลยครับว่ามันสว่างมากนะครับ ขี่แถวบ้านผมเนี่ยคือเปิดปั๊บนี่เต็มๆเลยนะครับ เรื่องของตัวโช้คอัพ Upside Down ที่มีการ setting ที่มาแล้วดีกว่าเดิม โดดเนินได้ ขี่เทโค้งได้นะครับ คือมันให้ความรู้สึก complete กับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ให้มาถือว่าโอเค รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่เขาเปลี่ยนไปก็คือในเรื่องของตัวถังน้ำมัน มีดีไซน์ที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาขาของเราเนี่ยหนีบแนบกับตัวถังน้ำมัน เพื่อให้มีความคล่องตัวในการเทโค้งแบนโค้ง หรือว่าการขี่ปกติได้ดีมากขึ้นครับ สำหรับการขับขี่ของ All New Yamaha MT ศูนย์ สาม นะครับ เป็นรถที่จริง ๆ เลยครับ มันคล่องตัวมากนะครับ เพราะว่าด้วยเครื่องยนต์ที่เรียกว่าเป็นขนาดกลางขนาด สอง สูบ เครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังครับ ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็คล่องแคล่ว น้ำหนักเบา ขี่มุดซ้ายมุดขวา ขี่ไปไหนก็ขี่ได้นะครับ ที่สำคัญคือผมว่าในเมืองเนี่ยมันเป็นรถที่เป็นลักษณะของ middle class ที่คล่องตัวมาก คือคันเดียวจบ และแน่นอนครับ นอกเหนือจากในเมืองแล้ว นอกเมืองก็ขี่ได้นะครับ ประเภทแบบว่า one day one day trip ไม่ต้องแบกพงแบกเป้อะไรไป ขี่ชิวๆไป ผมว่ามันก็ตอบโจทย์ครับ ในราคาเท่านี้ถือว่าคุ้มครับ
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ